คุณพร้อมที่จะสร้างโรงงานผลิตเครื่องแก้วมาตรฐานระดับโลกแล้วหรือยัง การลงทุนในอุตสาหกรรมเครื่องแก้วต้องอาศัยการวางแผนที่แม่นยำ ตั้งแต่การเลือกเทคโนโลยี การจัดการวัตถุดิบ ไปจนถึงการตลาดและการเงินแผนธุรกิจโรงงานผลิตเครื่องแก้วของเราถูกจัดทำขึ้น เพื่อเป็นพิมพ์เขียวสู่ความสำเร็จของคุณ ในเอกสารนี้คุณจะได้รับ พิมพ์เขียวทางธุรกิจที่สมบูรณ์แบบ แผนการผลิต แผนการตลาด และแผนการจัดการที่ครบถ้วน การวิเคราะห์การลงทุน ประมาณการค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างโรงงาน จัดซื้อเครื่องจักร และเงินทุนหมุนเวียน การคาดการณ์ทางการเงิน 5 ปี สมมติฐานด้านการเงินที่ชัดเจนทั้งรายได้ ค่าใช้จ่าย และจุดคุ้มทุน เพื่อให้คุณสามารถนำเสนอต่อสถาบันการเงิน หรือนักลงทุนได้อย่างมั่นใจ อย่าปล่อยให้โอกาสทางธุรกิจต้องเสียไปเพราะขาดการวางแผน ดาวน์โหลดแผนธุรกิจตัวอย่างฟรีได้แล้ววันนี้ คลิกเพื่อดาวน์โหลด